สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับเกม This War of Mine นะ ซื้อตอนช่วง Winter Sale ใกล้ๆวันจะหมด มันจะหมดช่วงพอดีนะ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจัดซะเลย ตั้งแต่รอมานานก็ เป็นเกมแนวเอ่อ เอาชีวิตรอดนะ แบบอยู่ในสงครามอะไรเงี้ย แบบหาเสบียง หาของกิน ก็ประมาณนั้นแหละ มาเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูเลย อันนี้ก็เล่นไป ประมาณนึง เนี่ยผมก็เล่นมาประมาณนึงแหละ มันก็ นะ อ่ะเริ่มใหม่เลยแล้วกันตั้งแต่แรก เอาใครเดียว แรนดอมเลยแล้วกัน คือ คือแต่ละคนอ่ะในรูปมันจะ มีไม่เหมือนกันนะ บาง บาง บางคนก็จะมีสี่คน บางชุดก็จะมีแค่สามคน หรือบางชุดก็จะมีแค่สองคนอะไรเงี้ย ก็ ต้องจัดการกับ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าการบริหารทีมดีๆอ่ะ เออ เพราะว่า เกมนี้มันก็มีข้อดีอยู่อย่างคือมันจะมีความรู้สึก ของตัวละครนั้นๆ แบบหิว เศร้า ป่วย หนาว อะไรพวกนี้มันจะแสดงอาการหมดเลย เราก็ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่า จัดระเบียบให้ดีนะประมาณนั้น สามคนนี้ ก็เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มค้นหาสิ่งของนู่นนี่นั่นนะ ก็คลิกเป็นตัวตัวไป เขาบอก ในนี้มันหนาวจัง อะไรอย่างนี้ ยัง ยัง ยังไม่มีของ ก็ไปเก็บของแสะของอะไรเงี้ย ก็มุมมองก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะ ก็ ไม่เปลี่ยน ก็แนวนี้ตลอด มุมนี้ตลอด แล้วแต่ละคนก็จะมีแบบ ความชอบหรือว่า ความสามารถไม่แต แตกต่างกันไป เช่นคนนี้ handyman อะไรเงี้ย bargaining skill เนี่ย การต่อรองที่ดีอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ยังเล่นได้ไม่ค่อยเยอะนะ ก็เลยไม่รู้ว่าบางตัวทำอะไรได้บ้างนะ เข้าไปอ่านได้นะว่าแบบ เออ มันพูดอะไรบ้างเนี่ย คนนี้ดูดบุหรี่ คนนี้อะไร คนนี้ชาวดื่มกาแฟ ชอบดื่มกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสบียงนะ ก็กระป๋อง อาหารกระป๋อง น่องนู่นนี่ อันนี้อะไรอะ ชาวดื่ม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ coffee drinker แงะบ้าน บ้านมีแค่นี้นะ โอเค ไม่เป็นไร ไอ้พวก แมททีเรียล พวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบเอาไว้ ประกอบของนะ ประกอบของนู่นนี่นั่นนะ รีบๆเลยดีกว่าวิ่ง อืม เปิดฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเปิดนี่ปุ๊บหมดไม่มีไอ้แงะข้างๆ อู้กล่องพยาบาลสมุด หมดยังนะ บอกหนาวจังเลยข้างในนี้ อันนี้เป็น เป็นฮีตเป็นฮีเตอร์นะ ก็ นั่นแหละ เอาไว้เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย เพิ่มอีกสักหน่อย สร้างอะไรก่อนดี เอ่อ สร้างเตียงนอนก่อนดีกว่า อืม เนี่ยก็รอไป ขุดคุยเคลียร์พื้นที่นะ อย่างนานเลยทีเดียว ไอ้เหมือนอันนี้จะขุดมานานแล้วไม่ใช่เหรอ อืม ไปไหนดีล่ะ สร้าง สร้าง Metal Workshop มา Metal Workshop Metal Workshop ก็คือแบบพวก ทำอุปกรณ์นะ เช่นแบบ ที่แงะตู้อะไรเงี้ย แงะบ้าน ไอ้แงะประตูอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ ที่ตักไอ้สิ่งกีดขวางเมื่อกี้ เพราะว่ามันจะทำให้เร็วขึ้นไง มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาใช้มือมันช้า มีห้องเล็กๆด้วย ก็ดีนะตรงนี้ กระป๋องอุปกรณ์เต็ม เอาละ เปิดเข้าไป ดูซิมีของอะไรเนี่ย โอ้โหที่แงะเต็มเลย ไปแงะเข้าไป นี่ก็แงะบ้านตัวเองนะสำรวจ อีกเวลาใกล้จะหมดแล้วโอ้เร็ว แบบกำลังจะ ได้เวลาที่จะต้องออกไป สำรวจสถานที่ข้างนอก มีอะไรสิไหม นี่เลยที่ทำครัว ทำอาหารทำกับข้าว ทำได้ยังวะ เอาเฮ้ยกดผิดคน โทษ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 อ้าวเฮ้ยไนท์แล้ว อ่านะครับก็พอถึงตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะ เราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะไปสำรวจ แถบแถบรอบๆบ้านเราได้ไหม อ่าเนี่ยตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ไหมหรือตรงนี้ไหม ซึ่งแต่ละสถานที่มันก็จะบอกว่าแบบมีอาหารเยอะนะมี material เยอะนะ มียาบ้างนิดหน่อยมีอาวุธเยอะอะไรเงี้ย ก็ ส่วนตัวผมนะผมก็จะเลือกตัวที่มีช่องกระเป๋าเยอะสุดไปเสมอ และที่เหลือเนี่ยก็ ที่เหลือนี่ก็กาดกาดก็คือแบบว่า เหมือนเป็นยามเฝ้าบ้านอ่ะ ก็คือถ้าเราไม่มีใครกาดไว้ใช่ไหม แล้ว เหมือนแบบมีใครไม่รู้อะไรเงี้ยเขามาปล้นของในบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็ บ๊ายบายของหายซวยไป นะ ก็ อืมไปไหนเดีย อืม ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาที่แงะไปเลยอันดับแรก ก็ ไปแค่นี้แหละ ยาวไป สิ่งแรกเลยนะครับไปหาอาหารก่อน วิ่งไป ถ้าเป็นกองพวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นพวกไม้อะไรเงี้ยพวกไม้สองอัน เนี่ยพวกแมททีเรียลพวกเนี้ย ส่วนอันไหนที่มันเต็มๆผมก็จะหยิบมานะเพราะว่าเรามาได้ตลอดเวลา ก็ มาตอนไหนก็ได้นะ อืม อ่าต้องส่องดูนะครับว่ามีคนหรือเปล่าเดี๋ยวโผล่ไปจ้าจบเลยนะ โดนมีดจ้วงหรืออะไรพวกนี้ หน้าหันเลยนะ คอฟฟี่ ผมอยากหาแบบ ของของกิน ขึ้นไป โอ้โหมีแต่แมททีเรียล เฮ้ยมีกระสุนปืนด้วยกระสุนปืนไปหน่อยแล้วกัน ไม้ไปสักหน่อย ขึ้นไปข้างบนสิ แงะได้ไหม อ๋อแงะไม่ได้นะครับก็ต้องมี saw blade เนี่ย saw blade ต้องต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะต้องไปอัปเกรดอ่า metal workshop ถึงจะทำได้ อืม ไม่เอาอ่ะ มีของกินไหม โอ้ บางทีก็เยอะไป อ่ะ หมดแล้ว อ๋อแล้วก็จะมีสองโหมดนะครับโหมดแบบ thief ก็คือแบบ สมมติว่า วิ่งไปจ้วงเลยอะไรเงี้ยแบบวิ่งไปจ้วงถ้าเรามีอาวุธอะไรมันก็จะแบบ ถ้าเราสมมติว่ามีศัตรูใช่ไหมมันก็จะเป็นรูปรูปคนแล้วก็จะมีรูปอาวุธเราเนี่ยเราก็ติ๊กได้ ติ๊กไปขวดกับมันได้นะ ส่วนอันนี้ก็ย่องย่องเดินเดินไปเก็บของ ส่วน ถ้าเราอยากจะจะแบบให้มันวิ่งกลับไปเลยเงี้ยก็ตรงนี้ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งกลับที่ของมันเอง ให้ขอดูนี้แบบ มีอะไรไหม สุดยอด หมดแล้ว ก็วิ่งกลับ วิ่งกลับบ้านดีกว่า เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ก็พอกลับบ้านก็ เริ่มอีกวันหนึ่งนะเริ่มวันใหม่ นี่ก็จะแบบว่าวันนี้ เออได้อะไรมาบ้าง ก็ อันนี้ก็จะอ่ะหิว หิวอะไรหิวและเหนื่อย วันนี้ก็จะ หิวและเหนื่อยหิวและเหนื่อยกันหมด อ่ะบางคนก็จะมีคำเตือนเนี่ยวันนี้ day สองเนี่ย my story story ของฉันก็คือเนี่ย show you home man ก็ว่าไปนะครับ อ่านความรู้สึกมันได้ บอกว่าในนี้ ในนี้หนาวจัง อะไรเดียว อืม ไหนทำทำอาหารให้คนกิน ผมผมให้คนนี้กินก่อนนะเพราะว่าเป็นคน ไปเอาเสบียงมานะ ที่เหลือก็กินไว้แถวนี้ก็ได้ ก็ให้ให้ให้ไปนอนพัก ตรงนี้ก็ น้ำอดน้ำหมด กินอะไรเดี๋ยว กินปลากระป๋องแล้วกัน ปลากระป๋องนี่คือทีเดียวครับ ทีเดียวคืออิ่มเลย นี่ก็ ให้ผู้หญิงไปนอนก่อนแล้วกัน